สี่มาตรการเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า สำหรับผู้พิการ รับเงินพิเศษ หนึ่งพัน บาทเดือนเมษายน หกสาม นี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อวานนี้ครับ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีการประชุมคณะกรรมการ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการแห่งชาติโดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับที่ประชุมก็เป็นห่วงเป็นใยผู้พิการนะครับ กรณีได้รับผลกระทบจากโควิดก็เลยมีมาตรการ สี่ มาตรการเอามาออกมาเยียวยาผู้พิการนะครับมาตรการที่หนึ่งนะครับ จะ จ่ายเงินพิเศษนะครับ หนึ่งพัน บาท ในเดือนเมษายนนี้โอนเข้าบัญชีผู้พิการนะครับ โดยน่าจะ ใช้บัญชีเดียวกันกับที่ผู้พิการรับเบี้ยความพิการแต่ละเดือนนั่นแหละครับเดือนละแปดร้อยนั่นแหละครับแต่ว่าเดือนเมษายนนี่ให้พิเศษ หนึ่งพัน บาท ในส่วน เดือนละแปดร้อยบาทที่เคยรับอยู่เป็นประจำนั้น ก็รับเหมือนเดิม นะครับส่วนพันบาทพิเศษให้หนึ่งให้เพิ่มอีกในเดือนเมษายนหนึ่งครั้งนะครับ มาตรการที่สองครับพักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนผู้พิการนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับเขาจะมีกองทุนคนพิการให้ผู้พิการเนี่ยกู้ ส่งเรื่องกู้ที่จังหวัดนะครับ ก็ผู้พิการกู้เงินไปแล้วก็มีการชำระหนี้มาเป็นประจำประจำตอนนี้ก็จะให้พักชำระหนี้เงินกู้หนึ่งปีนะครับ รายละเอียด จะตามมาทีหลังนะครับในแต่ละจังหวัดในระดับปฏิบัติงานแต่ละจังหวัดก็คงจะมีการแจ้งผู้พิการที่เป็นหนี้ นะครับให้ มีการ พักชำระนะครับ ผู้เป็นหนี้ตอนนี้ทั่วประเทศอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันกว่าคนนะครับตอนนี้ หนี้ทั่วประเทศที่ผู้พิการเป็นอยู่ สามพันแปดร้อย ล้านบาทก็พักหนี้หนึ่งปีนะครับ อันที่สามครับมาตรการที่สาม จะนำเรื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับ เสนอคณะรัฐมนตรีอีกให้ทบทวน มติการเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน นะครับ คือมติครม.เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ไปแล้วนะครับโดยจะเริ่มให้ หนึ่งพัน เดือนตุลา หกสาม นะครับปกติจะได้เดือนละแปดร้อยจะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ในเดือนตุลาหกสาม แต่คณะกรรมการจะให้ ที่ประชุมครม.จะนำเสนอครม.ทบทวนมติอีกโดยจะให้ทั่วถึงทุกคนถึงสองล้านคนแม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็มาตรการสุดท้าย คณะกรรมการนะครับจะมอบเรื่องให้คณะอนุกรรมการไปปรับระเบียบเงินกู้กองทุนนะครับ กองทุนผู้พิการนะครับ ให้ผู้พิการสามารถกู้ฉุกเฉินทำนองนะครับได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันและไม่มีดอกเบี้ยปลอดการชำระหนี้หนึ่งปีอันนี้ก็จะดำเนินการให้กับผู้พิการนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการนะครับ สวัสดีครับ